ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกสิบสาม ในความเห็นของโฮเวิร์ด เป่าชวงสี่ที่ถือเป็นกระดูกสันหลังของตระกูลรอชาย ด้วยสิ่งนี้ ตระกูลรอชายจึงสามารถสร้างความมั่งคั่งจากทั่วทุกสารทิศ สิ่งนี้สามารถทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนทุกแขนง แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยังทำให้สามารถคว้าโอกาสที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ชั่วยามได้มาโดยตลอดหากไม่มีเป่าชวงสี่ทิศนี้ อาศัยความเก่งกาจสามารถของสมาชิกตระกูลรอชัยในปัจจุบัน คงเป็นเรื่องยากสำหรับตระกูลที่มีอายุยืนยาวนับศตวรรษนี้จะรักษาความรุ่งโรจน์ต่อไปได้ ดังนั้น ภายในใจของเขาคิดว่า ไม่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนมากเพียงใด ต้องนำเป่าชวงสี่ทิศนี้กลับคืนสู่ตระกูลรอชัยให้จงได้ และเขารู้ดีเช่นกัน ลูกหลานส่วนใหญ่ของเขาคิดว่าศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเป็นเพียงอภิปรัชญาที่งมงายดังนั้น ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ พวกเขาจึงไม่มีแรงจูงใจในการตามหาเป่าชวงสี่ทิศนี้ พวกเขามักจะคิดว่านี่เป็นเพียงความต้องการของโฮเวิร์ด ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาแต่อย่างใด โฮเวิร์ดเห็นว่าการกักขังและละเมิดโจเหลียงหยุนด้วยการลงทัณฑ์ได้ถูกเปิดเผยออกมา เขาแทบรอไม่ไหวที่จะได้เป่าชวงสี่ทิศนี้กลับมา หากสิ่งนี้ถูกนำออกจากสหรัฐอเมริกาไป คงเป็นไปไม่ได้ที่จะทวงคืนกลับมาอีกครั้งเมื่อโชควาสนาของตระกูลรอชัยเริ่มเสื่อมลง อาจไม่เกินหนึ่งหรือสองชั่วอายุคนที่จะทำให้ตระกูลรอชัยตกต่ำ เพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์นี้เขาต้องใช้อาวุธขั้นสูงสุด ใช้ตำแหน่งทายาทตระกูลล่อลวงครั้งใหญ่ ผลักดันให้คนตระกูลรอชัยทุกคนร่วมกันออกไปทวงคืนเป่าชวงสี่ทิศ ทายาทเหล่านี้แต่เดิมไม่เคยสนใจของชิ้นนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนดูเหมือนจะถูกสูบฉีดด้วยอะดรีนาลีนในทันที เกือบทุกคนพร้อมเข้าร่วมกระตือรือร้นที่จะลอง พวกเขาไม่สนใจประโยชน์ที่เลื่อนลอยของเป่าชวงสี่ทิศ พวกเขารู้เพียงว่านี่เป็นตัวเพียงใบเดียวที่จะทำให้เป็นทายาทของตระกูล ส่งผลให้ทุกคนในตระกูลหยุดภารกิจการงานที่ค้างคาอยู่ในมือ ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับการค้นหาเป่าชวงสี่ทิศ หลังจากที่ทุกคนออกไป โฮเวิร์ดที่นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรออก หลังจากสายเชื่อมต่อ เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชามีเบาะแสใดหรือไม่ อีกฝ่ายพูดด้วยความเคารพ ยังไม่มีคุณรชาย ครอบครัวโจทั้งหมดย้ายไปลอนดอน ทุกวันนี้นอกจากบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมาย ภายนอกไม่มีผู้ใดมาแม้แต่คนเดียว โฮเวิร์ดรีบถามทันที ตรวจสอบบุรุษไปรษณีย์หรือยัง มีพิรุธใดไหม อีกฝ่ายรีบพูดทันที เราได้ติดตั้งอุปกรณ์ถ่ายภาพอินฟราเรดและความร้อนจำนวนมากรอบบ้านตระกูลโจ ไม่ว่าใครผ่านไปมามีการกระทำเล็กน้อยเพียงใดก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายเท่านั้นไม่ได้รับอะไรกลับไปโฮเวิร์ดแค่นเสียงเย็นชาพูดโพล่งออกมาสัญชาตญาณของฉันบอกว่าเป่าฉวงสี่ทิศจะต้องยังคงอยู่ที่นั่นปีเตอร์โจไม่อาจเคลื่อนย้ายมันได้อย่างรวดเร็วภายใต้จมูกของเราคุณต้องจับตาดูบ้านตระกูลโจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้แต่แมลงวันก็อย่าให้บินออกมาได้อีกฝ่ายตอบรับโดยไม่ลังเลขอได้โปรดวางใจตอนนี้เราเพิ่มคนตรวจสอบบ้านตระกูลโจเพื่ออุดจุดบอดนอกจากนี้ยังมีโดรนอีกหลายลำเฝ้าสังเกตการสามารถตรวจสอบได้ทุกมิติและทิศทางขณะที่พูดเขากล่าวเสริมว่าใช่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องรายงานให้ท่านทราบโฮเวิร์ดพูดว่าพูดมาอีกฝ่ายพูดเสียงกระซิบวันนี้ เอฟ บี ไอ มาที่นี่ไม่ได้เข้าบ้านตระกูลโจแต่มาพบพวกเราโดยตรงเตือนไม่ให้พวกเราล้ำเส้นเกินไปตอนนี้เรื่องของปีเตอร์โจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสาธารณชนต่างให้ความสนใจโฮเวิร์ดสบถออกมาด้วยความแค้นเคือง เอฟ บี ไอ เป็นเพียงสัตว์ใส่ข้าวคุณติดต่อกับผู้รับผิดชอบ เอฟ บี ไอ ที่นิวยอร์กโดยตรงบอกให้พวกเขาอยู่ห่างจากบ้านตระกูลโจ ฉันไม่อยากให้พวกเขาเข้ามายุ่งไม่อยากให้พวกเขาก่อผลกระทบเชิงลบใดๆถ้าฉันเห็นคนจาก เอฟ บี ไอ ที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรจากบ้านตระกูลโจอีกครั้งบอกให้เขาเตรียมตัวตกงานได้เลยหลังจากพูดจบเขาวางสายโทรศัพท์ทันทีโดยไม่ฟังคำตอบจากอีกฝ่ายในเวลานี้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นสตีฟรอชายลูกชายคนโตของเขาพูดอย่างนอบน้อมนอกประตูว่าพ่อฉันเข้าไปได้ไหมโฮเวิร์ดสะดุ้งเล็กน้อยจากนั้นหลับตาถอนหายใจเงียบๆพูดว่าเข้ามา บทที่ หกพันหกสิบสี่ สตีฟผลักประตูเข้าไปปิดประตูอย่างระมัดระวังจากด้านในมองดูโฮเวิร์ดพูดอย่างลังเลว่าพ่อโฮเวิร์ดเหลือบมองเขาเห็นว่าเขายังไม่ยอมพูดต่อจึงถามอย่างเย็นชามีเรื่องอะไรพูดมาสตีฟลังเลอยู่ครู่หนึ่งพูดว่าพ่อในระหว่างการประชุมวันนี้คุณบอกว่าใครที่นำเป่าฉวงสี่ทิศกลับมาได้จะได้เป็นทายาทของตระกูลโฮเวิร์ดพยักหน้าพูดอย่างสงบนิ่งฉันพูดเช่นนี้ทำไมหรือสตีฟพูดด้วยความคับข้องใจในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาตระกูลรอชัยรักษาประเพณีสืบทอดสู่ลูกชายคนโตมาโดยตลอดจู่ๆคุณประกาศการตัดสินใจเช่นนี้จะไม่ขัดต่อกฎเกณฑ์ของตระกูลหรือโฮเวิร์ดตะคอกอย่างเย็นชากฎเกณฑ์หรือหากไม่มีเป่าชวงสีทิศตระกูลรอชัยจะสูญเสียความรุ่งโรจน์นี่คือกุญแจสำคัญในการอยู่รอดของตระกูลในภายภาคหน้ากฎเกณฑ์จะนับเป็นอย่างไรได้หลังจากพูดเช่นนั้นโฮเวิร์ดลุกขึ้นยืนพูดด้วยความโมโห ใครที่สามารถนำเป่าชวงสี่ทิศกลับมาได้จะสามารถรับประกันความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลต่อไปได้แน่นอนว่าคนผู้นั้นมีความชอบอันดับหนึ่งของตระกูลสมเหตุผลจะให้เขาเป็นผู้นำตระกูลสตีฟพูดขอร้องพ่อตั้งแต่คุณขึ้นครองอำนาจฉันเป็นทายาทลำดับแรกของตระกูลรอชัยนานปีลูกชายคนโตของฉันหลานชายคนโตของคุณรอยเป็นทายาทลำดับสองของตระกูลพวกเราสองพ่อลูกทุ่มเทมาหลายปีเพื่อรอรับตำแหน่งนี้หากจู่ๆมีไอ้สาระเลวบังเอิญพบเป่าชวงสี่ทิศนี้ความทุ่มเทอย่างหนักของพวกเราสองพ่อลูกตลอดหลายปีที่ผ่านมาจะไม่สูญเปล่าหรือนี่มันไม่ยุติธรรมโฮเวิร์ดมองดูสีหน้าเจ็บปวดของลูกชายเงียบไปครู่หนึ่งพูดว่าสตีฟเมื่อเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ของตระกูลฉันต้องตบรางวัลให้ผู้กล้านอกจากนี้ฉันได้เอ่ยคำพูดออกไปแล้วคงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ฉันกลับคำสตีฟพูดอย่างเร่งรีบพ่อคุณโฮเวิร์ดยื่นมือออกมาตัดบทมองดูเขาพูดอย่างใจเย็นคุณเป็นลูกชายคนโตของฉันฉันจะมอบโอกาสให้คุณฉันคิดว่ามีโอกาสสูงที่เป่าชวงสี่ทิศยังอยู่ที่บ้านของปีเตอร์โจ คนอื่นตามหาที่ไหนให้พวกเขาหาไปหากคุณต้องการโอกาสชนะที่สูงกว่าแค่มุ่งความสนใจไปที่บ้านของปีเตอร์โจ หลังจากพูดเช่นนี้เขากล่าวเพิ่มเติมว่าฉันส่งคนจำนวนมากไปแอบจับตาดูบ้านตระกูลโจ คุณไปเข้าร่วมกับพวกเขาหากพวกเขาสามารถพบเป่าชวงสี่ทิศที่นั่นความดีความชอบจะตกเป็นของคุณเมื่อเป็นเช่นนี้นับว่าคุณเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จหัวใจที่สิ้นหวังของสตีฟถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้งเขาถามอย่างตื่นเต้นพ่อที่พ่อพูดเป็นเรื่องจริงหรือโฮเวิร์ดพยักหน้าเล็กน้อยพูดว่าสตีฟพูดตามตรงคุณเป็นลูกชายคนโตของฉันเป็นลูกรักที่สุดในใจฉันฉันหวังว่าคุณจะคว้าโอกาสนี้ไว้สามารถสืบทอดตำแหน่งของฉันโดยชอบธรรมขณะที่พูดโฮเวิร์ดรีตาเตือนว่ายิ่งเป็นเวลาเช่นนี้ยิ่งต้องให้คุณเป็นผู้นำบุกตะลุยไปข้างหน้าสร้างความสำเร็จที่ไม่มีใครเทียบได้แสดงให้คนอื่นเห็นเพื่อที่ทุกคนมีปากแต่ยากจะกล่าวลูกรักโอกาสที่ดีถูกส่งมาให้คุณแล้วสตีฟได้รับผลกระทบจากคำพูดเหล่านี้เขากำหมัดแน่นพูดอย่างหนักแน่นจริงจังพอวางใจได้ฉันจะทุ่มเทอย่างสุดกำลัง